สวัสดีวัยรุ่นเมกากันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นไทยวัยรุ่น Japan ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Car Parking วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู F1 นะครับ F1 คันใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา เพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นรถคันนี้ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนละ1ไลค์หน่อยนะครับนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปในต่อๆไปในทุกๆวัน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นรถ F1 คันนี้ โดยที่วันนี้เนี่ยผมได้แต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาทำคลิปแต่งให้มันเสียเวลาในการทำคลิปครับ คลิปนี้ผมแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ลายรถผมบอกได้เลยว่าลายรถนี่โคตรเท่ครับ อย่างกับลายแบบ F1 ในอนาคต รู้สึกว่า F1 คันนี้เนี่ยที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะเป็น F1 ปี 2022 อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นปีล่าสุดหรือเปล่า เพราะว่า ผมไปค้นหาลาย แล้วก็ ผมไปค้นหาแบบพวกลายรถอะไรแบบนี้ผมก็เจอแบบว่ามันเขียนว่าปี 2022 หน้าตาแบบนี้เดะเลยทุกคน ผมก็เลยจัดลายนี้มาซะเลยเป็นลายอย่างกับแบบว่ารถ F1 ในอนาคตดูดิลายสีเขียวตัดกับสีดำอย่างเท่อย่างหล่อ อันนี้เป็นลายแบบมีรถจริงๆบนโลกใบนี้นะลายอันเนี้ยคือผมแต่งตามแต่ต้นฉบับจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้หรอกเพียงแค่ผมเอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันแบบว่าแต่งง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าจะแต่งตามต้นฉบับเลยเนี่ยมันแต่งตามไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเวลาที่ผมวาง layer ลงไปบนตัวรถเนี่ย บอกได้เลยว่าเกมนี้ค่อนข้างจะ bug เยอะมากในการแต่งรถผมก็เลย แต่งได้เท่าที่ผมจะแต่งได้กันแล้วกัน วันนี้ถามว่าจะมาเล่น F1 อย่างเดียวใช่หรือเปล่า ใช่ครับผมใช่วันนี้ผมจะพาทุกคนเอา F1 เนี่ยไปลองหาแข่งหาเล่นไปหาแบบว่าบรรทุกของบรรทุกงานดูทุกคน <laughs> มันจะเป็นอะไรที่แปลกมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูแรงม้า F1 นี่รู้สึกว่า มันจะไม่สามารถอัพเครื่องยนต์ได้นะทุกคน คือซื้อรถมามันจะได้แรงม้ามา 800 แรงม้า แล้วก็ รอบรถอยู่ที่ 15,000 รอบเลย ถือว่าโคตรเยอะเลยนะ เพราะว่ามันเป็นรถแข่งมันก็ต้องเยอะเป็นปกติอยู่แล้ว แรง torque ไม่เยอะนะ แรง torque อยู่ที่ 700 นิวตันเมตรนะครับ ก็ตามนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของการปรับจูนเกียร์ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลอง ปรับตามผมดูได้ ถ้าใครที่ชอบใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องปรับตาม แต่ก่อนที่เราจะเล่นรถ F1 คันนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ เอารถ Lamborghini SVJ Aventador SVJ Line Monster Energy คันนี้ไปขายสักหน่อยก่อนละกัน เพราะว่าผมไม่อยากจะเก็บไว้นะครับ ผมอยากจะไปขาย เพราะว่าตอนนี้ผมมีเงิน 23 ล้านสำหรับผมถือว่าน้อยมากเลย 23 ล้าน เพราะว่าผมอาจจะทำคลิปบริจาคให้น้องๆที่แบบว่าเป็นคนเริ่มต้นใหม่แบบนี้คือผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้วผมก็พี่บริจาครถให้พวกผมพูดเริ่มต้นใหม่หน่อยพี่ผมไม่มีเงินซื้อรถ เดี๋ยวผมจะเอา Lambo คันนี้ไปขายสักประมาณ 5 ล้านเพื่อเอามาต่อทุนในการทำคลิปแจกรถปาบตอนนี้เราก็ได้วาร์ปเข้ามาในด่าน Desert เรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ว่ามีคนออนไลน์อยู่หรือเปล่าทุกคนเพราะว่าตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือเป็นเวลาดึกมาก นะครับแต่ก็ยังมีคนเล่นเยอะนะเกมเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเซิร์ฟไทยน่ะคือมีคนเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยครับบางทีผมเข้าไปดูตอนประมาณตี 3ตี 4ก็ยังมีคนเล่นออนไลน์อยู่ประมาณ 200ถึง300 คนถือว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับเกมแบบว่าเป็นเกมแบบมันไม่ใช่พวกเกมดังอะไรมากมายอ่ะ คือกลางค่ำกลางคืนแบบนี้มีคนเล่นเยอะขนาดนี้มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยครับเกม Car Parking ถือว่ามีคนเล่นเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเอา Lamborghini คันนี้มาขายสักประมาณ 5 ล้านบาทอู้มีคนขาย AE86 99 ล้านบ้าไปแล้ว เอาผมเดี๋ยวผมขอขายก่อนพี่ใจเย็นพี่ โอ้โหพี่มาปาดหน้าผมเฉยอะผมเข้ามาก่อนอะผมตั้งราคาเลยแล้วกันหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน5 ล้านบาทเดี๋ยว <laughs> แล้วคนที่จะมาซื้อเนี่ยมันจะรู้ไหมว่า Lambo คันไหนไปเข้ามาขายใหม่ ทำไมรู้สึกว่า คนไม่ค่อยสนใจเลย5 ล้านบาทถูกๆเอาจะมาขายรถดันมีคนมาท้าแข่งเฉยไม่แข่งครับผมไม่แข่ง ผมต้องการจะมาขายรถ Lamborghini ราคา5 ล้านบาท แล้วใครมันจะมาแข่งวะเนี่ยฮะ ผมไม่แข่งครับผมไม่ได้ต้องการจะแข่ง ซื้อให้ผมหน่อยครับราคา5 ล้านบาทรู้สึกว่าไม่มีคนสนใจเลยทุกคน รู้สึกว่าห้องนี้จะไม่มีคนซื้อนะเราลองเปลี่ยนด่านกันครับทุกคน เฮ้ย I have CPU เดินมาซื้อว่ะเดี๋ยว เมื่อกี้กำลังจะเปลี่ยนด่านแต่คุณ I have CPU เดินมาซื้อ Lambo ของเราในราคา5 ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยโอ้มีคนซื้อจนได้ขอบคุณมากเลยโอเคตอนนี้เราก็ขายรถ Lamborghini โดยคุณ I have CPU ได้ทำการซื้อของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้นี่มันกระบะซิ่งเนี่ยโอ้โหลายเลอะเทอะชิบหาย <laughs> แต่งลายเลอะเทอะชิบหาย จากเมื่อกี้ที่ผมขายรถ Lambo ตอนนี้ผมมีเงินรวมอยู่28ล้านนะครับผมถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับผมแต่ถ้าเงินมันเกินประมาณ30กว่าล้านขึ้นไปมันจะพาผมเด้งไปเซิร์ฟโปรเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยังไม่ขายรถนะครับตอนนี้ผมขายไปแค่คันเดียวก่อนพอละ ไปทุกคนแล้วเราจะเอา F1 คันนี้ลองไปวิ่งทางยาวดูว่า ไอ้800แรงม้ากับเซตจูนที่ผมเซตมาเนี่ยมันจะวิ่งได้ แรงหรือเปล่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่กันเชียวทุกคนผมจะพาทุกคนไปลองวิ่งดูในด่านไฮเวย์กันเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้าด่านไฮเวย์มาที่เรียบร้อยแต่ทำไมรู้สึกว่ารถมันอืดๆอ๋อตอนนี้ปรับเป็นขับหลังปรับเป็นขับ4ปุ๊บ อู้มีคนขับ F1 เหมือนกัน นี่โอ้โห แลกกันเปล่าแลกกันเปล่าสนใจลายเราเปล่านาย สนใจลายเราไหมลายเราสวยหรือเปล่า ไอสะมึงเอารถไปที่อื่นดิโอ้โหใครมันโหดอย่างวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีคนท้าแข่งว่ะไม่เอาไม่เอาเฮ้ยผมอยากลองแข่งกับ F1 คันนี้อ่ะเราลองกดท้าแข่งหน่อย800แรงม้าเหมือนกันมันต้องวัดกันที่เซตจูนแล้วล่ะมาผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ F1 ผมเนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่กันเชียวกับเซตจูนนี้ โอ้ burn ยางยังไม่ออกเลยแสดงว่ารอบต้นนี้ไม่จัดเอาซะเลย ผมว่าโอกาสแพ้สูงมากเลยตอนนี้ ต้องลองต้องลองปึ๊บออกตัวโอ้โหผมว่าผมอืดแล้วนะเขายังอืดกว่า อุ้ยแรงจัดควันนี่ขึ้นเลย เฮ้ย ทำไมของผมมันแรงเวอร์จังวะเนี่ยเฮ้ยเวลาก็ไม่ได้ต่างกันนะ มาทุกคนครับตอนนี้ผมก็เตรียมพร้อมที่จะทดสอบความเร็วทางยาวกันแล้วนะครับผมทุกคนอาจจะเห็นมุมกล้องมันแปลกๆรถมันยาวๆแปลกๆอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าผมทำให้มุมกล้องมันยืดขึ้นนะครับมันจะได้ดูแบบว่ารถมันได้ขับมันจะได้ดูเร็วๆ รถสไปเดอร์แมนก็มาว่ะแลมโบกินี่สไปเดอร์แมนไม่ใช่แลมโบเฟอร์รารี่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ถอยหลังอะไรโหดขนาดนั้นวะเนี่ย พี่แกถอยหลังโหดเกินเมื่อกี้เนี่ย อ๋อมีคนมากดหัวใจให้เราเฉย อุ้ยมีคนดันโลด้วยทุกคนเวลาดึกขนาดนี้ยังมีคนดันโลนี่คือผมเล่นตอนกลางคืนนะผมบอกไว้ก่อน มา F1 อยากดันโลโอ้แม็กดาเลนก็มากันครบเฟอร์รารี่ FK กระบะซิ่งหัวลากไม่ซ้ำกันสักคันครับ เอานับเลยนับเลยนับเลยครับนับเลย นับเลยผมเตรียมจะออกตัวแล้ว นับเวลานับเวลา3 2 1ไม่รู้แหละผมไปก่อนละกันโอ้ แรงเกิน อูออกตัวมีสะบัดนะครับผมไม่ได้เปิด traction control เฮ้ย อู้รถไข่วะนะ ใช่เฟอร์รารี่หรือเปล่าโอ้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  โอ้โหทุกคนเขาแซงผมหมดทุกคันเลย อะไรจะโหดปานนั้นวะนะ ตอนนี้ F1 ผมวิ่งได้แค่400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดใช้สูตร drift ไม่รู้ว่ายังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะเวอร์ชันปัจจุบัน ไม่รู้ว่ายังจะแรงขึ้นอยู่หรือเปล่าความเร็วขึ้นไปที่500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ดูครับผมอุ้ยกระบะซูซีกับเราอ่ะ ชิบหายแล้วน้ำมันหมดกลางทาง แบบนี้มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยความเร็วเกือบจะ600แล้วครับตอนนี้600ไหม600หรือเปล่าครับ600 กิโลเมตรเข้าไปแล้วครับตอนนี้ สุดยอดไปเลยครับผม โอ้โอ้โอ้กล้องถึงกับสั่นกล้องถึงกับสั่นแรงเกิน โอ้โห นี่ขนาดผม warp แบบว่ากด warp ให้รถมันหยุดนะรถมันแรงเกินจนแบบว่า warp มาทีเกือบแบบว่าพุ่งเข้าป่า มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในด่าน Desert นะครับผม ผมอยากจะหาคนแข่งอู้มีคนมาชม F1 เราด้วยเป็นไง F1 พี่หล่อหรือเปล่าน้องชาย F1 พี่หล่อหรือเปล่ามีใครว่างที่จะแข่งกับผมหรือเปล่าผมอยากจะลองความเร็ว ผมไม่ได้แข่งเพื่อจะชนะนะครับแต่ผมจะแข่งเพื่อ วัดเวลาว่า เฟอร์รารี่ของเราเฟอร์รารี่อะไรล่ะ F1 ของเราวิ่งด่าน Desert จะได้เวลากี่วินาที ไม่มีใครตอบรับคำท้าที่จะแข่งกับเราเลยว่ะ ในเมื่อมันไม่มีใครที่จะแข่งกับเราใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอารถ F1 มาทำสิ่งนี้ก็ได้ ด้วยการส่ง Delivery เอ้ยมันมีคนเดินมาดู F1 เราว่ะใช่หรือเปล่าวะนะหรือพี่แกเดินผ่านมาเฉยๆโอเคเดี๋ยวผมจะรับงานเอาเป็นระยะทางใกล้สุด5 กิโลเมตรคือใกล้ที่สุดแล้วโอเครับงานครับ ของที่จะให้ไปส่งนี่ไงอยู่ข้างหลังเราเลย F1 ส่งของ <laughs> มาครับมาครับ นี่สุดยอดแห่งความแปลกประหลาด หลบไปหลบไปอย่ามาขวางทาง เรียบร้อยรอบนี้ได้ส่งกล่อง <laughs> ถือว่ายอดเยี่ยม น้องคนนี้เขาสงสัยเฮ้ยพี่เอา F1 มาขับส่งไรลิเวอรี่แบบนี้เหมือนว่าใช่นะพี่น้องคนนี้เขาแบบว่ากำลังคิดอยู่ เอาจะเกรียนผมเหรอจะเกรียนผมเหรอ ไม่ได้ไม่ได้โอเคครับเอาผมขอยืดมุมกล้องออกนิดนึง เดี๋ยวนะ เอ้ย ส่งงานแบบนี้มันจะแข่งได้เหรอวะโอเคละ ถามจริง เอาแบบนี้เลยเหรอเพื่อน ฮะเพื่อนเอาแบบนี้เลยเหรอฮะ ส่งงานอยู่นะเฮ้ย ไม่เป็นไรครับเราจะไปทั้งที่แบบส่งงานนี่แหละครับ มาดูครับทุกคนว่า F1 ลากพ่วงปะทะแมคลาเรนโอ้โหเดี๋ยว กูถามจริง อันนี้ปรับเป็นโหมดขับ4อยู่นะเนี่ยเอาขับ4แต่ทำไมรถมันวิ่งไม่ออกวะเดี๋ยว โอ้โห วันนี้มันจะเข้าเส้นไหมเนี่ยมันจะใช้เวลากี่วินาที โอ้ โอ้ไม่ไหวละไม่ไหวละหา โอ้ตาย เขาออกไปแล้ว แล้วมันมีคนขับกระบะมากวนเราด้วยนะโอเคครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรถผมมันเบิ้ลไม่ออกเหมือนว่ารถกระบะคันนี้จะมาแกล้งผมหรือเปล่า ทุกคนรถผมมันวิ่งไม่ออกเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย ได้ละได้ละ เราที่ได้ละ โอเคครับผม ในที่สุดรถเราก็วิ่งออกสักที โอเคถ้ารถผมวิ่งออกเมื่อไหร่บอกได้เลยว่าโคตรแรง รถผมไม่เคยทำให้คนดูผิดหวังแน่นอน เบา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  ผมรู้สึกได้เลยว่าพ่วงเนี่ยมันหนักมากเลยนะ รู้สึกว่ามันจะมีผลกับรถเรานะครับเวลาเราพ่วงแบบเนี้ย ตอนแรกที่มันอัปเดตเข้ามาผมก็นึกว่ามันไม่มีผลกับการที่เราแบบว่ามาต่อพ่วงเอาผมคิดว่ามันไม่มีผลนะแต่จริงๆมันมีผลมากเลย มันทำให้รถเราอืดแบบเห็นได้ชัดเลย ปกติรถผมมันจะวิ่งออก ดีกว่านี้แต่อันนี้คือ บรรทุกพ่วงมาคือรถวิ่งออกยากมาก ไปครับทุกคนตอนนี้กล่องยังปกติอยู่นะครับมีอยู่ทั้งหมด6กล่อง คือกล่องเนี่ยมันบรรทุกง่ายมากครับผมไม่เหมือนบรรทุกไม้ ถ้าเป็นงานรับงานไม้นี้บอกได้เลยว่า กว่าจะไปถึงครับ ของหล่นประมาณหลายทีแล้ว ได้มาส่งฝั่งนี้อยู่ตลอดเลยทุกคน โอ้ยเบรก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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เอา What จะไปเอายังไงล่ะทีเนี้ย ชิบหายการช่าง เฮ้ยแล้วมันจะออกไปเก็บยังไงเนี่ยมันออกจากตรงนี้ไปไม่ได้เนี่ยผมกระโดดแล้วมันกระโดดข้ามไปไม่ได้ทุกคน โอ้โหกล่องอยู่ข้างนอก3กล่องตอนนี้ผมเก็บมาได้แล้ว2กล่องครับไปกันต่อครับทุกคนครับ โถ่เอ้ย ก็ใกล้จะถึงแล้วนะตอนนี้2กล่องมันถามว่ามันส่งได้ไหมมันก็ส่งได้แต่มันจะได้เงินน้อยคือผมไม่ได้หวังเรื่องเงินอยู่แล้วไงเงินเรามีเยอะอยู่แล้ว ผมแค่อยากจะทำให้มันสำเร็จโดยที่กล่องไม่หล่นสักใบหนึ่งแค่นั้นเอง แต่มันยังเป็นไปไม่ได้มันโอ้โห เบรกแค่นี้ของไอ้กล่องเล็กๆมันยังสะดุดเลยเห็นไหม โอ้สถานที่ส่งของทุกคนผมอยากจะรู้ว่าในเกม Car Parking มันมีสถานที่แบบ สวยๆอะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใครรู้สถานที่แบบว่าน่าท่องเที่ยวในเกม Car Parking สวยๆในคอมเมนต์บอกผมทีผมอยากจะไปสำรวจมากเลยอย่างเช่นจุดที่ผมมาจุดตรงเนี้ย คือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มันค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเดี๋ยวผมจะพาขับรถไปดูเอาของมาลงก่อนปั๊บตอนนี้เอาของลงเสร็จแล้ว คือผมอยากรู้ว่ามันมีนอกจากตรงนี้มันมีที่อื่นหรือเปล่า map อื่นน่ะสถานที่ที่มันเป็นจุดเด่นๆเลยนะเป็นจุดท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย นะครับใครรู้ว่าแต่ละด่านอยู่จุดไหนจุดไหนตรงไหนบ้างก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมก็อยากจะแบบว่าลองทำคลิปไปหาสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวในเกม Car Parking อยู่อะไรแบบเนี้ยเผื่อจะมีคอนเทนต์ทำนะครับ <laughs> ถ้าน้องรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแบบว่าพี่ทีนะ ตอนนี้เราก็ส่งงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ map เดิมโอ้โหกว่าจะกลับไปถึงนี่มันคงใช้เวลาอีกนานผมว่าเรา warp ไปดีกว่า มาทุกคนผมเข้ามาในด่าน Desert กันเหมือนเดิมแล้วผมจะมาหา ท้าผู้เล่นแข่งกันอีกสัก1รอบถึง2รอบกระบะคันนี้มีคนขับหรือเปล่า เอาเป็นเฮ้ยกระบะคันเหลืองด้านหลังน่าจะแข่งเฮ้ยไม่แข่งวะ EK คันนี้ว่าไง EK ว่างแข่งหรือเปล่ามาจัดสักหน่อยพี่ชาย โอ้โหป้ายทะเบียนโคตรโหดเลยเย็กเป็ก <laughs> เย็กเป็กด้วย โอเค350แรงม้าผมว่าไม่ใช่ว่ะผมว่าใช้แอป GG ทำแน่เลยทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะขับเป็นมุมกล้องแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าผมคิดว่ายังไงผมก็แพ้ มาวัดกันเลย เห็นไหมว่าละ แรงเกินรถเราอะแรงเกินไม่ใช่รถผมนะรถเขาอะ ประมาณ4วิได้ปะ ไม่น่าจะนั่นกว่า6วิครับผมได้9วิโอ้โหไม่ได้ไปจูนมาเลยครับเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนชุดจูนมาใหม่แม่ รถไม่แรงเอาซะเลยรอบนี้ตอนนี้ เดี๋ยวไป9วิแล้ว ผมยังไม่ได้ลองเลยว่ะปกติมันก็ยังไม่ได้ลองเฮ้ยคันนี้คันแดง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 เนี่ย แข่งกับผมหรือเปล่า ผมมันต้องเอา F1 เหมือนกันว่ะมันต้องเอา F1 เหมือนกันถึงจะรู้ผลเฮ้ย F1 ตัวเก่าปะทะ F1 ตัวใหม่มาสักหน่อยมา รับคำท้าผมสักหน่อยมา F1 ตัวเก่าปะทะ F1 ตัวใหม่ จัดไปวัยรุ่น เขาอยากแข่งทางไกล วันนี้จะได้แข่งไหมเนี่ยโอเคมา ขอปรับมุมกล้องออกอีกสักหน่อย เอาวะ เอาวะทุกคน ผมสู้ไม่ได้วะ <laughs> โอ้โห อุ้ยรถเขาแรงเอาเรื่องเลยเนี่ย โอ้ยผมตามไม่ทัน อย่างไงอย่างไง ใครเสียหลักคนนั้นเสียเปรียบ โอ้ย ผมสู้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้โหเอาเรื่องจะจัด F1 คันเก่าอ่ะ เอาเรื่องมากๆเลยผมสู้ไม่ได้เลยครับทุกคน ผมว่าผมต้องขายทิ้งแล้วแหละ สู้ไม่ได้ขนาดนี้ผมว่าผมขายทิ้งดีกว่ามั้ง <laughs> ขายทิ้งดีกว่า โอเคครับทุกคนครับผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะแค่นี้ประมาณนี้พอละทุกคนมาเล่นขำๆมีโอกาสได้ขับ F1 ก็อยากจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าใครอยากจะดูเกมอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใครอยากดู car parking ต่อก็บอกผมได้แต่ผมจะมาทำให้ดูอยากดูรถอะไรนะผมก็ลืมแล้วว่ะมีน้องๆคอมเมนต์ไว้เยอะอยู่แต่ผมลืมแล้วว่าต้องทำคลิปอะไรบ้างตายห่า
Don't.